รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการเปิดฟ้าทุกวันจันทร์อยู่กับโมโมนิชารังคศิริอีกเช่นเคยทางททบห้าแต่สำหรับวันนี้จะมีข่าวสารอะไรจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส ลงพื้นที่จังหวัดลำปางดูงานนวัตกรรมต้นแบบห้องปลอดฝุ่นนำร่องใช้ในกลุ่มเด็กเล็กเป็นกลุ่มแรกเพื่อป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ก่อนเดินหน้าเร่งขยายผลให้ครอบคลุมพื้นที่เสี่ยงโดยนายชาติวุฒิวังวนผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพสสส มลพิษทางอากาศมีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลกสสสจึงสานพลังกับกรมอนามัยเปิดตัวห้องปลอดฝุ่นเพื่อลดและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเริ่มสร้างต้นแบบที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่เสี่ยงที่ควรต้องมีห้องปลอดฝุ่นเนื่องจากเด็กมีอัตราการหายใจเร็วกว่าผู้ใหญ่และปอดยังพัฒนาไม่เต็มที่ส่งผลกระทบต่อสมรรถนะของปอดและคุณภาพชีวิตในระยะยาวซึ่งปัจจุบันพบว่ามีเด็กอายุ ศูนย์ถึงหก ปีกว่า สองจุดหก ล้านคนอยู่ในพื้นที่เสี่ยงจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สสส จึงดำเนินร่วมกับกรมอนามัยดำเนินโครงการขับเคลื่อนห้องปลอดฝุ่นเพื่อป้องกันและผลกระทบต่อสุขภาพจากฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่เสี่ยงพัฒนาแนวทางและสร้างต้นแบบห้องปลอดฝุ่นในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั่วประเทศ
วันนี้เป็นวันที่ดีมากๆที่หนึ่งในสามสิบศูนย์เด็กเล็กสสสได้พากรมอนามัยแล้วก็ภาคีที่เกี่ยวข้องมาเยี่ยมชมห้องปลอดฝุ่นเพื่อที่จะสร้างเสริมสุขภาวะของเด็กๆครับวันนี้ต้องขอบคุณเทศบาลป่าตันนาครัวครับที่ได้ให้โอกาสเปิดโอกาสทำให้เยาวชนในพื้นที่เนี่ยซึ่งเป็นศูนย์เด็กเล็กเข้าใจว่าศูนย์เด็กเล็กนี่มีเด็กอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดคนช่วงอายุตั้งแต่สองถึงสามขวบใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มานานมากและคิดว่าเป็นมิติใหม่ในการทำงานเพื่อที่จะสร้างเสริมสุขภาพของเยาวชนแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรามีความร่วมมือที่ดีไม่ว่าจะเป็นภาคีที่เกี่ยวข้องรวมรวมถึงเทศบาลซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญมากๆที่ทำให้งานชิ้นนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีตัวห้องนี่มีมาตรฐานที่ได้คุณภาพมากๆครับแล้วก็มีการตรวจสอบเชิงวิทยาศาสตร์เชิงวิชาการที่เป็นที่ยอมรับนั้นตัวห้องนี้เราคาดหมายว่าในอนาคตเนี่ยจะถูกนำไปใช้กับพื้นที่อื่นๆในเทศบาลอื่นๆที่มีปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างอย่างรุนแรงเหมือนพื้นที่ป่าตันนาครัวนี้เป็นพื้นที่แรกครับและเป็นพื้นที่นำร่องเป็นพื้นที่ที่สสสและภาคีรวมถึงกรมอนามัยเห็นถึงอันตรายที่เกิดขึ้นในในพื้นที่นะครับหลายครั้งเลยครับเราเห็นเด็กๆที่ป่วยด้วยโรคภูมิแพ้ เยื่อบุตาอักเสบเป็นผื่นคันต่างๆมีอาการไอเหล่านี้ครับเป็นสัญญาณเตือนว่าเราอยู่ในสภาพอากาศที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับพวกเราเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเราแก้ปัญหาที่ต้นทางในขณะเดียวกันปลายทางเด็กๆต้องไม่ป่วยก็เป็นเป็นทิศทางที่เรามุ่งเพื่อให้เกิดผลกระทบอย่างอย่างรวดเร็วครับ
อีกทั้งยังได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ สถาบันการศึกษา แกนนำชุมชน สมาคม และภาคเอกชน แลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรม การจัดทำห้องปลอดฝุ่น แนวทางการขับเคลื่อนชุมชนอย่างมีส่วนร่วม เพื่อป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพ และร่วมจัดการปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างยั่งยืน
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านผอสสสและท่าน ภาคีเครือข่ายทุกท่านที่ได้มาเห็นความสำคัญของเด็กนักเรียนศูนย์เด็กเล็กของเทศบาลป่าตาลนาครัวตามนโยบายของผู้ว่าราชการและและนายอำเภอที่ให้รณรงค์เกี่ยวกับ สุขภาพ ของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลป่าตาลนาครัวหรือเขตใกล้เคียงที่ให้รณรงค์ครับ ลด การเผา เริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับเริ่มการลดการเผาและกับเป็นทำแนวเขตการไฟด้วยนะถึงปัจจุบันนี้ครับในฐานะเทศบาลป่าตาลนาครัวก็ขอขอบคุณนะครับสสสและกรมอนามัยที่ที่ที่ให้ มีความสำคัญของเด็ก และเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีของศูนย์เด็กเล็ก ของลำปางครับสิบสาม สิบสี่ลำปางเป็นแชมป์ครับเป็นแชมป์ของฝุ่นนะครับเยอะมากเลยครับเป็นเยอะกว่าเชียงใหม่ครับแล้วสำหรับห้องเด็กนักเรียนนะครับเช็คดูแล้วข้างนอก ปลอดฝุ่นไม่ดีเลยแต่ข้างในโอเคเลยครับตั้งแต่ได้เครื่อง เครื่องปลอดฝุ่นตรงนี้นะครับขึ้นมาครับได้อากาศเด็กนักเรียนเด็กศูนย์เด็กเล็กก็ดีขึ้นมาเยอะมากเลยครับ
ห้องปลอดฝุ่นเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อลดโอกาสการสัมผัสมลพิษทางอากาศภายในอาคารในภาวะที่เกิดฝุ่นละอองสูงในบรรยากาศซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการสำคัญคือการผลักดันให้มีห้องปลอดฝุ่นในพื้นที่เสี่ยงโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประภัสพงษ์เกียรติกุลภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
นวัตกรรมห้องปลอดฝุ่นที่เราติดตั้งที่ ศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้นะครับเราก็มีการใช้อุปกรณ์ที่มีขายตามทั่วไปตามท้องตลาดเลยครับเพราะเราคิดว่าเราอยากให้ทาง ศูนย์เด็กเล็กแล้วก็ทาง ทางเทศบาลสามารถดูแลตัวเองได้หมายถึงว่าสามารถที่จะ maintenance สามารถที่จะเปลี่ยนฟิลเตอร์เองนะครับไม่อยากให้มันถูกใช้งานไปแค่ปีเดียวแล้วก็หยุดการใช้เพราะว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนหรืออะไรทำนองนี้นะครับการติดตั้งเนี่ยง่ายมากมันเป็นแค่อุปกรณ์เหมือนพัดลมตัวหนึ่งที่เจาะเข้าไปตรงผนังนะครับมีการเติมอากาศเข้ามาแล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศที่จะช่วยในการลดฝุ่นนะครับทำให้ฝุ่นภายในห้องเนี่ยถ้าเราออกแบบตามหลักวิศวกรรมที่ถูกต้องเนี่ย ห้องจะต้องมีฝุ่นที่น้อยกว่าภายนอกแล้วก็สามารถควบคุมฝุ่นภายในห้องได้ครับ
หลังจากได้ลงพื้นที่ต้นแบบในการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุ จุดห้า กับนวัตกรรมห้องปลอดฝุ่นและในอนาคตจะขับเคลื่อนห้องปลอดฝุ่นไปทั่วทุกจังหวัด
อนาคตจะจะเข้มข้นกว่านี้ครับบางทีปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นี่เป็นปัญหาคลาสสิกมาก สมัยก่อนเราไม่คุ้นเนาะสมัยก่อนแค่ พี เอ็ม สิบ ก็หนักหนาสาหัสแล้ว พอมาถึง พี เอ็ม สองจุดห้า นี่อันตรายร้ายแรงมากขึ้นมากครับ เพราะฉะนั้นตัวการขับเคลื่อนในพื้นที่ปลอดภัย เรามองไปถึงพื้นที่ที่มีผู้สูงวัย เรามองไปถึงอนามัย เรามองไปถึงรพสตที่ดูแลบริการกับผู้ที่ป่วย ผู้ที่มีความเปราะบางเรื่องสุขภาพนี่ก็เป็นเป็นกลุ่มพิเศษครับสสสมองถึงการขยายภาคีที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ทำงานกับภาคีที่ต้องรับผิดชอบสุขภาพอนามัยต่างๆของกลุ่มเปราะบางเหล่านี้ เราเตรียมตัวใน สามสิบ พื้นที่ที่เป็น สามสิบ พื้นที่นำร่องเนี่ยเพื่อให้กรมอนามัยซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบหลักในเชิงวิชาการในเชิงการขยายผล รวมถึงเทศบาลหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเห็นถึงผลการประเมินงั้นเราจะมีคู่มือพร้อมใช้สำหรับศูนย์เด็กเล็กหรือว่าศูนย์ต่างๆที่ต้องการการพัฒนาห้องปลอดฝุ่น เรามีงานวิชาการที่สามารถหยิบไปใช้อย่างง่ายดายมาก ตัวเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ เรามีข้อมูลให้งั้นตัวการขยายผลนี่ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ สามารถหยิบองค์ความรู้ต่างๆ เอาไปใช้ได้เลย แล้วเรามีทีม Technical Support ทีมสนับสนุนต่อไปครับต่อเนื่องเพื่อให้งานนี้มันสามารถขยายผลระยะยาว แล้วก็ได้ volume ได้จำนวนศูนย์เด็กเล็กที่ต้องการการช่วยเหลือแบบนี้ได้มากขึ้นครับ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงพื้นที่จังหวัดปทุมธานีตรวจเยี่ยมสถานทดสอบฝีมือแรงงาน เค ที ซี สาขาช่างเชื่อมฟลักคอพบบริษัทประเทศเกาหลีใต้ต้องการช่างเชื่อมจำนวนมากในงานอู่ต่อเรือโดยนายสุรชัยชัยตระกูลทองผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานตรวจเยี่ยมสถานทดสอบฝีมือแรงงาน เค ที ซี จังหวัดปทุมธานีกระทรวงแรงงานมีนโยบายให้การส่งเสริมและพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานให้แก่แรงงานที่มีความประสงค์จะเดินทางไปหางานและทำงานในต่างประเทศให้ตรงต่อความต้องการของตลาดแรงงานและนำรายได้กลับเข้าสู่ประเทศกรมพัฒนาฝีมือแรงงานโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสี่ ปทุมธานีได้ออกใบอนุญาตสถานทดสอบฝีมือแรงงาน เค ที ซี ดำเนินการทดสอบฝีมือคนหางานในสาขาและตำแหน่งตามประกาศกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ผมได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสุชาติชมกลิ่นท่านมีแนวนโยบายที่อยากจะส่งเสริมการขยายตลาดแรงงานในต่างประเทศ คราวนี้การที่จะส่งแรงงานไปต่างประเทศนั้นเนี่ยแรงงานจะต้องผ่านการฝึกการทดสอบ ฉะนั้นศูนย์ฝึกศูนย์ทดสอบของเราเนี่ยก็จะมาดูว่ามีที่ใดบ้างที่ได้มาตรฐาน เราก็อยากจะส่งเสริมให้ภาคเอกชนเนี่ยได้ลงทุนด้านศูนย์ฝึก และวันนี้เราเลือก เค ที ซี เพราะเราได้ทราบว่าที่เนี่ยได้รับใบอนุญาตจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานในการฝึกช่างสี่สาขาด้วย ฉะนั้นในสี่สาขาเนี่ยวันนี้เราได้เห็นแล้วว่าเขาได้ฝึกแล้วส่งไปที่โรงงานอุตสาหกรรมอู่ต่อเรือที่ประเทศเกาหลี หรือฮุนไดเนี่ยแหละได้มีโอกาสไปทำโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของโลกที่เรียกว่าหรืออู่ต่อเรือเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับแรงงานไทย เกาหลีเองก็มีการขยายอุตสาหกรรมเยอะมากแล้วก็ขาดแคลนแรงงาน แล้วทางเกาหลีเองก็ค่อนข้างที่จะชอบแรงงานไทย เราจะใช้โอกาสนี้อย่างไรที่จะขยายเพิ่มขึ้น ฉะนั้นการที่เราจะขยายเพิ่มขึ้นไม่เพียงแต่ส่งคนไป แต่โอกาสที่ผ่านมาตลอดเวลาเนี่ยดีแล้ว เราจะทำให้ดีต่อไปได้อย่างไร และให้มีปริมาณที่เพียงพอ กับเกาหลีที่ต้องการ นั่นก็คือจะทำให้คนไทยได้มีโอกาสไปทำงานในประเทศเกาหลีและได้เงินตรากลับมา ในจำนวนที่พอใจ
จากการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานทดสอบฝีมือแรงงาน เค ที ซี พบว่ามีการทดสอบฝีมือคนหางานเพื่อไปทำงานต่างประเทศ การสอบสัมภาษณ์ การทดสอบภาคปฏิบัติ และการตรวจผลการทดสอบสาขาช่างเชื่อมฟักคอจำนวน หกสิบเก้า ราย โดยมีคณะผู้บริหารจากบริษัทฮุนไดเฮฟวี่ประเทศเกาหลีใต้ เดินทางมาเป็นคณะกรรมการคัดเลือกด้วยตนเอง
We starting to um, mobilization of, um, of Thailand manpower, maybe starting at uh, last year summer, and your Thailand Labor Ministry and K T C and our Boss Light continuously uh, help us, and we are good. We making a good partnership. Now, uh, our in, in Korea, over two hundred of Thailand workers working, and they are very good uh, ability. So uh, we want to recruitment. We want to hire more people in Thailand. So we need more uh, continuously uh, good education and yeah.
What What is the total number you looking for?
Uh, maybe now is uh, just we consider uh, just a thousand people, but it's uh, more, uh, more a few thousand people. Maybe we will uh, changing. We will uh, changing our uh, goal.
เป็นอู่ต่อเรือที่ได้รับมาตรฐานโลก แล้วก็ตั้งใจที่จะมาเอาช่างเชื่อมไทยเนี่ยแล้วก็ช่างสาขาอื่นด้วยไปทำงานที่อู่ต่อเรือ ซึ่งได้ร่วมงานเป็นอย่างดีกับ เค ที ซี Body Light แล้วก็ทางกระทรวงแรงงาน แล้วก็กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งตอนนี้ก็มีช่างไทยที่ไปอยู่กับเขาตอนนี้ได้ไป สองร้อย กว่าคนแล้ว แล้วก็ ทีมงานก็ชื่นชมฝีมือช่างไทย อยากให้ตั้งใจไปกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ในอนาคตนี่เขาต้องการอีกเป็นพันคน ก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่าใครก็ตามที่สนใจจะร่วมงานกับเรา ตอนนี้ฝ่ายของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้ลดขั้นตอนเพื่อเปิดโอกาสให้กับช่างเชื่อมไทยเนี่ยให้มากขึ้น กล่าวคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาต้องการ card test สองปี แล้วก็ใบผ่านงานสองปี ตอนนี้ต้องการแค่ card test จะกี่ปีก็ได้นะครับ แล้วก็ใบผ่านงานสองปีไม่ต้องใช้แล้วนั่นนี่คือความลดหย่อนที่เขาลดให้ เพื่อให้เราคนไทยได้ใช้โอกาสนี้ให้คุ้มค่าและสูงสุด เราไปกันเยอะๆจะได้เอาเงินกลับมา ก็อยากให้พี่น้อง บ้านเราโดยเฉพาะช่างเชื่อม ไม่ว่าจะเป็นช่างเชื่อมไฟฟ้าหรือฟลักคอครับ มาฝึกฝนฝีมือกับเรา แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันและไปทำงานด้วยกันครับ
ในนามบริษัทจัดหางานเป็นผู้ร่วมจัดส่งนะคะเอ่อเราต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่น แล้วก็ท่านผู้ช่วย กระทรวงแรงงานท่านสุรชัยนะคะแล้วก็คณะผู้บริหารของกระทรวงแรงงานทุกท่านขอขอบคุณสถานทดสอบฝีมือแรงงาน เค ที ซี ที่เป็น partner ที่ดีเยี่ยมเลยค่ะได้รับความชมจากนายจ้างฮุนไดว่าเป็นสถานทดสอบฝีมือที่ได้มาตรฐานจริงๆนะคะก็พวกเราก็ ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะคะที่ท่านได้ไปเปิดตลาดกับคณะผู้บริหารของกระทรวงแรงงานมา เมื่อเดือนกรกฎานะคะก็ตอนนี้ประสบความสำเร็จเราจะบินไปทั้งหมดนะคะในเบื้องต้นที่บินไปแล้วเกือบสองร้อยคนแล้วนะคะก็จะต้องรีบดำเนินการจัดส่งให้ครบ หนึ่งพัน ตำแหน่งตามที่เขาออกดีมานด์มาขอขอบพระคุณรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ประเทศเกาหลีใต้มีความต้องการแรงงานในงานอู่ต่อเรือประมาณ ห้าพัน คน โดยในส่วนของบริษัทฮุนไดที่มาจากปูซาน ปัจจุบันมีช่างไทยที่ไปทำงานกับบริษัทอยู่ สองร้อย กว่าคน เนื่องจากมีความชื่นชมในฝีมือช่างเชื่อมไทย และในอนาคตมีความต้องการช่างเชื่อม และช่างสาขาอื่นๆไปทำงานที่อู่ต่อเรือเพิ่มขึ้นอีกเป็น หนึ่งพัน คน งานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สคบ พร้อมด้วยสื่อมวลชนหลากหลายเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ทั้งนี้กฎหมายไทยกำหนดให้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าต้องห้ามทั้งการนำเข้าจำหน่ายหรือให้บริการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มี สามสิบสอง ประเทศทั่วโลกที่ประกาศใช้กฎหมายห้ามเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าจากที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีเพียง สิบสาม ประเทศเท่านั้น สะท้อนให้เห็นว่าทั่วโลกตระหนักถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าเพราะมีข้อมูลชัดเจน
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับสิ่งที่เรายืนยันก็คือว่าการห้ามขายเราจะป้องกันการเข้าถึงของเยาวชนได้ดีกว่าเพราะเราดูจากว่าประเทศอื่นนะฮะสถิติการสูบของเยาวชนเขาเนี่ยนะประเทศที่ห้ามขายกับประเทศที่ขายได้เนี่ยอัตราการสูบในประเทศที่ห้ามขายมันจะต่ำกว่าข้อสองหลายๆประเทศที่เขาทยอยออกกฎหมายเอามาห้ามเนี่ยก็เพราะว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในเยาวชนมันเพิ่มขึ้นเขาถึงได้ออกมาห้ามเราคิดว่าการห้ามขายเนี่ยป้องกันการสูบของเยาวชนได้ดีกว่าการที่จะเปิดให้ขายสิ่งที่เรากังวลก็คือว่าถ้าเราเปิดขายเนี่ยเยาวชนจะติดมากกว่านี้กับความสามารถความพร้อมในการบังคับใช้กฎหมายที่เรามีอยู่ในขณะนี้ก็คิดว่าทางเลือก ที่ดีที่สุดในภาพรวมแล้วก็ยังควรจะเป็นการห้ามต่อไปครับในหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะฮะกฎหมายก็ให้ดำเนินการกับผู้ที่นำเข้าแล้วก็ผู้ที่ขายมีอยู่เยอะแยะนะในส่วนที่สองก็หน่วยงานที่เกี่ยวกับการให้ความรู้นะฮะทั้งกระทรวงศึกษาทั้งเครือข่ายวิสาสุขภาพทั้งสื่อก็ต้องช่วยกันให้ความรู้ถึงอันตรายของการเสพติด นะเสพติดนิโคตินสังคมไทยเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นความสำคัญของการเสพติด แต่ว่าอันนี้มันติดมากๆนะครับ อย่างบุหรี่ธรรมดาเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดและติดไปตลอดชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะ มองเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆที่ให้เยาวชนเข้าไปติดบุหรี่ไฟฟ้านะครับที่เขาจะต้องเสี่ยงติดไปตลอดชีวิตเลยนะฮะอันตรายนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่แค่เสพติดนี่ก็ก็แย่แล้วครอบครัวก็ต้องไม่ควรที่จะรับแล้วนะฮะที่จะปล่อยให้ลูกหลานเราไปติดบุหรี่ไฟฟ้าไปตลอดชีวิตครับ
ดังนั้นสื่อมวลชนต้องช่วยกันเผยแพร่ความรู้ที่ถูกต้องหาแนวทางการสื่อสารรูปแบบใหม่ที่เข้าถึงเด็กและเยาวชนอย่างมีประสิทธิภาพมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังควบคุมการโฆษณาในสื่อสมัยใหม่ทุกรูปแบบ
ในเรื่องกัญชาเนี่ยก็ เป็นอำนาจหน้าที่ของสาธารณสุขนะครับที่ที่เขาไปออกมาตรการก็มีการ ออกเรื่องเป็นสมุนไพรควบคุมอันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องของ ของกัญชาแต่ต้องเรียนว่ากัญชาจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ออกมาเนี่ยจุดประสงค์หลักก็คือมุ่งในเรื่องของการใช้ในการทางการแพทย์เป็นประเด็นสำคัญระหว่างกัญชากับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยกัญชาในส่วนหนึ่งเนี่ยที่มีการวิจัยยังมีประโยชน์ในส่วนของการเอามาใช้ในการแต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยแทบจะหาตัวของประโยชน์ไม่ได้ถึงแม้ว่าจะมีการอ้างว่าช่วยให้ลดเลิกบุหรี่ไฟฟ้าแต่ตอนนี้มันไม่มีหลักฐานใดมาสนับสนุนว่ามันจะทำให้เลิกบุหรี่ไฟฟ้าได้อันนี้เป็นเรื่องของระหว่างกัญชากับบุหรี่ไฟฟ้าว่าทำไมถึงไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเพราะว่ามันอยู่ในเรื่องของกฎหมายสาธารณสุขตามความก็จะสคบเองเนี่ยดูกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับห้ามขายห้ามให้บริการในส่วนของคนที่มีบุหรี่ไฟฟ้าไว้ในครอบครองเนี่ยเขาก็จะไปใช้กฎหมายของศุลกากรแต่สิ่งหนึ่งที่หน่วยงานคิดตรงกันก็คือว่าเราจะต้องเติมความรู้ให้กับประชาชนในเรื่องนี้ให้มากที่สุดเพราะว่าพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเรามีความรู้ที่เป็นองค์สำคัญให้กับผู้บริโภคหรือประชาชนเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลี่ยงได้ไม่ไปใช้สินค้าหรือบริการในส่วนของคนที่มีบุหรี่ไฟฟ้าหรือซื้อหามาใช้เนี่ยก็อยากเรียนว่าในปัจจุบันนี้มันเป็นของลักลอบซึ่งผิดกฎหมายของศุลกากรท่านก็ต้องระวังว่าจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอันนี้ก็ฝากว่าถ้าเราไม่ไปข้องเกี่ยวได้จะเป็นการดีครับในเรื่องของข้อกฎหมายบุหรี่ไฟฟ้าก็เข้าใจว่ามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นหลายหน่วยงานเนี่ยก็จะเริ่มดำเนินการไปบังคับใช้กฎหมายซึ่งหลังจากมีความชัดเจนแล้วก็ทราบว่ามีการไปจับกลุ่มบุหรี่ไฟฟ้าได้มากขึ้นอันนี้ในส่วนของรัฐที่ไปบังคับใช้กฎหมายในส่วนของพี่น้องประชาชนเองคือเราต้องมีความรู้เรื่องของสินค้าในแต่ละประเภทบุหรี่ไฟฟ้าว่ามันมีโทษพิษไปยังไงอย่างเนี้ยเราก็มีสื่อต่างๆหรือมีข้อมูลต่างๆจากคุณหมอจากสาธารณสุขซึ่งให้เราสามารถที่จะไปค้นหาข้อมูลได้ในส่วนของสถาบันครอบครัวสถาบันครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องให้ความสำคัญกับบุตรหลานตอนนี้เป้ามันไปอยู่ที่เยาวชนและเด็กเพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่ให้ความสนใจใส่ใจพยายามที่จะดูว่าลูกเนี่ยมีโอกาสที่จะใช้สินค้าประเภทนี้หรือไม่ก็ต้องเติมความรู้ให้เขาไปเพราะฉะนั้นสถาบันครอบครัวการให้ความรู้การบังคับใช้กฎหมายมันต้องเดินคู่กันถึงจะทำให้การแก้ปัญหานี้มันเป็นไปได้สามารถลดบรรเทาเบาบางลงได้ถึงแม้ไม่หมดนะครับ
ด้านสื่อมวลชนได้ร่วมแสดงความคิดเห็นว่าจำเป็นต้องสื่อสารองค์ความรู้และขับเคลื่อนอย่างจริงจังนอกจากจะได้ความรู้ความเข้าใจเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าแล้วยังเห็นแนวทางในการดำเนินงานร่วมกันเป็นเครือข่ายเพื่อสื่อสารข้อมูลให้สังคมได้รับทราบและร่วมกันขับเคลื่อนในเชิงมาตรการและนโยบายต่อไป เปิดใจข้าราชการระดับสิบนายเกรียงไกรจงเจริญอดีตผู้อำนวยการเขตบางแคและอดีตผู้อำนวยการสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครผู้คร่ำวอดกับการรับราชการมายาวนานถึง สามสิบห้า ปีดูแลหน่วยงานด้านการศึกษาในสังกัดโรงเรียนกรุงเทพมหานครโดยได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักการศึกษาที่ให้ความรู้เติมเต็มในศักยภาพด้านการศึกษาจึงลาออกมาก่อนวัยเกษียณและก้าวเข้าสู่สายการเมืองที่จะดูแลพี่น้องประชาชนต่อไป
ครับต้องเรียนว่าในส่วนของการระยะเวลาที่เราไม่ได้พบปะพี่น้องประชาชน ห้า ปีเศษมันไม่มีความหมายเลยต้องการเวลาที่ห่างหายไปเพราะว่าพี่น้องตอนนี้กลับมาจำได้แล้วก็ให้การต้อนรับมานั่งพูดคุยกันส่วนใหญ่ก็น้องๆก็จะเป็นเด็กนักเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครที่อยู่ในชุมชนแล้วก็ไปศึกษาโรงเรียนที่โรงเรียนของกทมเขตบางแคก็มีสิบสองโรงเรียนด้วยกันการที่เราไปพบปะเราก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของน้องๆนักเรียนเหล่านี้เราไปพบทุกหลังคาเรือนเนี่ยก็ให้การต้อนรับอย่างดีและเราก็ได้เห็นถึงสิ่งต่างๆที่ผู้คนนะครับประชาชนให้กับกับผมมาเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงเลยความรู้สึกอัธยาศัยไมตรีที่ดีๆเป็นมิตรสภาพที่ดียังเป็นสิ่งที่เราพบเห็นอยู่เหตุผลที่การตัดสินใจมาลงสมัครพรรคเพื่อไทยต้องเรียนว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่มีมาตรฐานการคัดสรรบุคคลอยู่แล้วเป็นพรรคกำเนิดขนาดใหญ่แล้วก็มีขั้นตอนการดำเนินการคัดเลือกผู้สมัครอย่างชัดเจนเป็นระบบตัดสินใจออกมาว่าในส่วนของพรรคเนี่ยเราเชื่อมั่นในกระบวนการพรรคในกระบวนการคัดหาอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเราสัมผัสมาเราก็มีความเชื่อมั่นและก็ไว้ใจในการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยนะครับเป็นบุคลากรบุคคลที่มีความรู้ประสบการณ์อยู่แล้วถึงแม้เราจะเป็นสมาชิกใหม่ในแวดวงสนามการเมืองแต่เราก็ไม่ได้ถึงว่าเป็นคนใหม่ในของภาคกทมเลยผมใช้ชีวิตราชการอยู่สามสิบห้าปีเนี่ยคร่ำหวอดอยู่การศึกษากทมในเรื่องของการเป็นผู้อำนวยการเขต สองสาม เขตเนี่ยนะครับเราก็มองเห็นว่าศักยภาพที่เราจะไปเติมเต็มนโยบายพรรคที่ที่ใหญ่ทำเป็นแล้วก็ทำได้จริงเนี่ยต่อยอดมาขยายผลไปสู่ภาคปฏิบัติถ้านโยบายมีอยู่แต่ไม่สามารถที่จะไปลงถึงผู้ปฏิบัติได้เลยเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่สามารถตอบโจทย์ตอบปัญหาสังคมได้อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญและนโยบายพรรคจะชัดเจนแล้วก็ในส่วนของความเชื่อมั่นผมก็มีความเชื่อมั่นในการที่พรรคได้เลือกผมมาเป็นว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตบางแคครับ
โดยการตัดสินใจในครั้งนี้เพื่อการขับเคลื่อนนโยบายเพื่อพี่น้องประชาชนที่ผ่านมาได้ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนรวมถึงนักเรียนเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนในพื้นที่ต่อไป
สำหรับช่วงข่าวฮอตนิวไทม์วันนี้จะมีข่าวฮอตประเด็นร้อนอะไรมาอัปเดตท่านผู้ชมตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธจัดพิธีพุทธาภิเษกท้าวเวสสุวรรณรุ่นรวยชนะมารโดยนายกลทัศน์ทองหน้าศาลหรือปั่นกระแสพระเครื่องเป็นประธานในการจัดสร้างโดยพิธีในครั้งนี้ได้มีพระสงฆ์ร่วมอธิษฐานจิตหนึ่งร้อยยี่สิบสามรูปและมีการสวดพานยักษ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ร่วมงานให้กิจการการค้ารุ่งเรืองและก้าวหน้าพร้อมชมการแสดงมังกรขึ้นเสากายกรรมของคณะสิงโต
สวัสดีนะครับผมนะฮะก็นายกลทัศน์ทองหน้าสารนะครับหรือว่าในวงการพระก็เรียกกันว่าปั่นกระแสพระเครื่องนะครับวันนี้ก็มาจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับท้าวเวสสุวรรณรุ่นรวยชนะมาออกในนามวัดมาตาพุทธหลวงพ่อรวยอัครสาโลก็จุดประสงค์นะครับเพื่อร่วมกันสร้างกุฏิศาลาใหม่นะครับของวัดมาตาพุทธนะครับจุดประสงค์จริงก็คือการสร้างรายได้ให้กับชุมชนไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานไม่ว่าที่เราจะเดินทางมาตามทางก็ตามเนี่ยก็มีการเกิดรายได้ร้านค้าอาหารหรือว่าเป็นคณะมังกรสิงโตเราต้องการกระจายรายได้ให้สู่สังคมวิธีพุทธาภิเษกในรอบนี้ปกติแล้วคือการสร้างท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะมีการสวดพิธีพานยักษ์ก็ที่สำคัญเลยเนี่ยวันนี้นะครับในวันงานเนี่ยครับก็จะมีพระสงฆ์เดินนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามรูปเพื่อโปรยดอกดาวเรืองให้ประชาชนเนี่ยโปรยดอกดาวเรืองเพื่อกำลังใจเพื่อให้คนที่มาในร่วมงานเนี่ยเป็นกำลังใจเกิดความปลื้มปิติกลับไปจะได้ทำมาค้าขายได้อย่างมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้เกิดความสบายใจมากขึ้นแล้วก็รุ่งเรืองดั่งดอกดาวเรืองที่เราได้โปรยไปครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะขับเคลื่อนประเทศในส่วนเล็กๆคืออยากให้เกิดรายได้ของชุมชนอย่างที่ปั่นเน้นเรื่องสำคัญเลยครับคือเราทำงานตรงนี้เนี่ยเราก็เกิดรายได้ให้กับตัวเองครอบครัวและที่สำคัญนะครับนะพอเราได้รายได้ก็กระจายกันรายได้เนี่ยให้กับชุมชนเท่านั้นเองครับผม
สำหรับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วค่ะ สำหรับใครที่พลาดการรับชม สามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube เพียงพิมพ์ชื่อรายการเปิดฟ้า และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามการเคลื่อนไหวนะคะ สำหรับวันนี้โมโม่และทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ